อร่อยมากแก โอไฮโอโกไซมัส ตอนนี้เตรียมแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่โอกิไปซ้อมบาสค่ะ
ก่อนพาพี่โยกิไปซ้อมบาสวันนี้บ้านเราทานข้าวไข่ดาวกันค่ะ ทานแบบง่ายๆไปก่อนนะคะ เพราะว่ารีบใกล้จะได้เวลาออกจากบ้านแล้วค่ะ
ครับลูก เชโนะ
いただきます。
ครับ มาม่ากินกับซอสแม็กกี้ แต่พวกเด็กๆนะคะ เขาจะกินโชยุกับมายองเนสค่ะ อันนี้ครับ
และใครที่กำลังอยากได้โชยุอร่อยๆ ซื้อติดบ้านไว้ทานเนี่ย มาม่าแนะนำนามะโชยุของ KIKKOMAN ขวดนี้ค่ะ เป็นโชยุที่รสชาติกลมกล่อม แล้วก็นำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู เข้ากับทุกจานเลยค่ะ ถ้าใครอยากใช้โชยุเหมือนที่บ้านนากาชิมะใช้เนี่ย เดี๋ยวมาม่าจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็รีบออกจากบ้านพาพี่โอกิไปซ้อมบาสค่ะ มาม่าแอบถ่ายมาฝากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะ พี่โอกิคือคนที่ใส่เสื้อสีเขียวๆค่ะ
อิโตะช่วยมาม่าทำแอนิเมะลงในช่องนะคะ อิโตะทำให้มาม่าเหรอครับ ขอบคุณครับ พี่โยกิซ้อมบาสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเดินหาอะไรกินที่ อินุยามะโจกามาจิค่ะ หิวหรือยังครับลูก
หิวมากครับ
หิวแล้วเหรอครับ กินอะไรดีนะ มีอะไรให้กินนะ
ไอติมครับ
ไอติม <laughs> หิวแล้วกินไอติมเหรอ ซ้อมบาสเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
หรอ เก่งมากเลย ที่นี่นะคะก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะ เอาไว้ เดินกินอะไรอะไรแบบนี้นะคะ มีของกิน ต่างๆ ร้านแรกก็น่ากินเลยอะ
チーズボール。あ、パパここで
五平餅を一つ。
あ、トルネードポテトもある。
はい。
と150円の
はい、どうも。
生フランクです。
Da areia, ele dorme a noite inteira. Não há o que duvidar. Ali é seu lugar.
ป๊าซื้อเบียร์มาให้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
Pode perguntar onde é meu
คิวรินะคะ แตงกวา
Tudo certo da correnteza.
ใครที่เคยมาเดินเที่ยวในญี่ปุ่นในช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงอากาศอบอุ่นเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับเจ้าแตงกวาหน้าตาแบบนี้บ้างนะคะ มันคือแตงกวาปรุงรสค่ะรส original เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะปรุงรสด้วยดาชิ ซึ่งจะมีกลิ่นความหอมของสาหร่ายคอมบุ แล้วบางที่ก็จะเป็นชิโรดาชิ ซึ่งมีกลิ่นของปลาแห้งเล็กน้อย บางร้านก็อาจจะใส่น้ำส้มสายชูเพิ่มไปด้วย เพื่อเพิ่มความสดชื่นค่ะ เขานิยมทานกันตอนร้อนๆนะคะ เพราะเชื่อว่าแตงกวาจะทำให้ร่างกายเย็นขึ้นค่ะ เดินทานตอนอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยสดชื่นมากๆเลย ไม้หนึ่งราคาราวๆ 200 เยน หรือว่าประมาณ 40-50 บาทค่ะ ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเจอแบบนี้ก็ลองหาซื้อทานดูนะคะ
Areia, ele dorme a noite inteira. Não há o que duvidar. Ali é seu lugar. Eu não te impeço de chorar. Pode perguntar onde é meu lugar. Tudo certo da correnteza aos pinguins na natureza, até a Ciência que vem tão devagar.
หนังไก่นะคะ หนังไก่ทอดค่ะ
Canso de pensar.
เมื่อกี้
หลังจากนั้นเด็กๆก็อยากทานไอศครีมนะคะ เลือกทานเป็นซอฟต์ครีมรสวานิลาและรสสตรอเบอรี่ค่ะ
No aconchego da areia, ele dorme a noite inteira. Não há o que duvidar, ali é seu lugar.
ああ、惜しいな。惜しいな。さすが射的の名手。
うまい棒เหรอครับ
ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังยืนซื้อหมูย่างนะคะ กลิ่นหอมเตะจมูกมากเลย
いきます。はい。
เย้
いい。
โอ้ยโซ่ใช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 ่ว้าวโอ้ยโซ่
ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีกระป๋องเบียร์ที่เปิดมาแล้วปากกระป๋องจะกว้างแบบนี้ ให้ feel เหมือนดื่มจากแก้วเลยค่ะ ชื่นใจมากๆ มาม่าไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะ ใครมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองซื้อชิมดูนะคะ
はい。
อันนี้เป็นคล้ายๆขนมไข่นะคะ
はい。
แต่เป็นรูปแพนด้าค่ะ
パンダ焼きでしょ。落とさないでね、ここ落ちちゃうから。
はい見せてอ๋อน่ารักจังเลยลูกรูปอะไรครับ
パンダ
แพนด้าเหรอครับอ้าวกินมิมิกินหูแพนด้าเหรอ
美味しい。
อืมอร่อยไหมลูกอืม
落とさないでね。
เอาครับลูกเดี๋ยวกินกินก่อนลูก <laughs> เอาน่ากลัว <laughs> กินแพนด้า
おう。
まあ、牛乳欲しい。
อ้าวเหรอป้าป้าบอกอยากได้นม อยากดื่มนมสดในขณะที่มาม่าดื่มเบียร์ รอบสองนะคะ
さっきも
さっきも
そうです。
<laughs>
はい。
อะไรนะおいしいねえ、おいしいね。
あー、かわいい。 <laughs> ありがとうございます。
เดินกินกันจนอิ่มแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านเนี่ยมาม่าเห็นร้านดอกไม้เล็กๆร้านหนึ่งก็เลยลองเข้าไปดูค่ะ เป็นร้านดอกไม้เก่าๆที่มีคุณตาคุณยายอายุ 80 กว่าปีขายกันอยู่ 2 คนค่ะ คุณยายเล่าว่าร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ตัวเองอายุ 20 กว่า ตอนคลอดลูกคนแรก ตอนนี้ลูกชายคนนั้นก็อายุ 60 กว่าปีแล้วค่ะ ในร้านมีดอกไม้น่ารักน่ารักสีสันสดใสเยอะแยะเลย ราคาก็ไม่แรงด้วย เข้ามาร้านนี้นะชื่นใจสุดๆเลยค่ะ
うん。
何買ってきたซื้ออะไรมาครับลูก
เสื้อค่ะ
อ๋อ อย่างที่อยากได้ไหมครับ
広げていいよ、広げていいよ。
ครับ
ว้าว จอร์แดน โอ้โห กางเกงเหรอครับ ซื้อไหม
อืมอืม
เสื้ออย่างเดียวเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
มีอะไรอีก
กางเกง
โอ้โอชาเร
アンダーシャツと。
สวย
うん。
ดูชุดเพิ่งซื้อเมื่อกี้นะครับ ขอดูหน่อยสิครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ วันนี้มาซื้อของที่ซูเปอร์นะคะ ไปกับมาม่าเหรอครับ
ครับ
โอเค ช่วยหน่อยครับ ไปทิ้งขวดก่อนลูก
逆に上はそんな寒くない。
ที่ซูเปอร์นะคะ เขาก็จะมีที่ให้ทิ้งพวกขวดพลาสติก กล่องอาหารต่างๆ ขอบคุณครับ ดูก่อนลูกมีอะไร มีกล่องอาหารรีไซเคิล แพ็คนม
あ、で、
ตะกร้าของตัวเองเอาไว้ข้างล่างนะคะ เต้าหู้แบบนี้นะคะ ทำเต้าหู้เย็นอร่อยมาก 3 แพ็คลูก 3 เลย ป้าย อันนี้ได้ครับ โอเค ขอดู
ไทซังไทซัง
ไหน เอ๊ะ ไทยซะ โอคุระ กระเจี๊ยบเขียวนะคะ มาจากประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
โอเค ภาษาไทยเรียกกระเจี๊ยบเขียวครับ
กระเจี๊ยบเขียว
ใช่ครับลูก
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
あ、こっちこれ
それでいいよ。โอเคครับ
Chego da areia, ele dorme a noite inteira. Não há o que Ali é seu lugar. Eu não te impeço de chorar. Pode perguntar onde é meu lugar. Tudo certo na correnteza, os pingos
ขอบคุณครับ
はい、戻ってる。
เพิ่งกลับมานะคะ ออกไปซ้อม <laughs> บาสที่ลานจอดรถค่ะ ครับ
じゃあね。
ค่ะ
キャッチよ。
ตอนนี้เขาทำเป็นเมนูซ้อมนะคะ ทำอะไรกี่ครั้ง โอเค เดี๋ยวมาม่าไปเตรียมอาหารก่อนนะครับ夜ご飯準備するよบ๊ายบาย はい อันนี้เป็นข้างหลังแมนชั่นเรานะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ทางเดินก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าด้านหลัง อันนี้เป็นห้องเราค่ะ มีดอกไม้ด้วย ตรงนี้เป็นที่เก็บจักรยาน อันนั้นเป็นทางเข้าด้านหน้านะคะ 3 ชั้นแต่ว่ามีลิฟต์ด้วย เมื่อกี้นะคะไปได้ใบเบซิลมานะคะ เป็นบาจิรุ ซึ่งมันจะกลิ่นคล้ายๆกับกะเพรานะคะ เวลาที่หน้าฤดูหนาวที่หาใบกะเพราไม่ได้เนี่ย ก็จะใช้เป็นใบบาจิรุแบบนี้นะคะ ใบเบซิล ซึ่งกลิ่นมันก็คล้ายกันค่ะ แล้วปกตินะคะ แพ็คหนึ่งแบบนี้มัน100 เยน แต่วันนี้ไปเจอเขาแพ็คแบบว่า4แพ็ค100 เยนนะคะ ก็คือประมาณ30 บาทนะคะ 25-30 บาทประมาณเนี้ย เหมือนกับซื้อ1แถม3นะคะ ก็เลยแบบว่าซื้อมา1แพ็คค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำกะเพราไปฝากเพื่อนนะคะ เพราะว่า วันนั้น ป๊าป๊ามาม่าติดธุระนะคะ ไปพาลูกไปซ้อมบาสไม่ได้ ก็เลยเพื่อนก็เลยแบบว่าให้นั่งรถไปด้วยกันกับลูกเขานะคะ ก็เดี๋ยวจะทำไปตอบแทนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะทำผัดกะเพราก่อนนะคะ จะได้เอาไปให้เขาไม่ดึกค่ะ
今度は本気だぜ。はい。
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำสดๆใหม่ๆเลย แล้วก็หั่นแตงกวาไปให้เพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงไปให้นะคะ มัดถุงไปให้แบบไทยๆนะคะ ทุกคนเห็นเขาก็จะแบบ อุ๊ยอะไรเนี่ย เพราะว่าการมัดถุงแบบเนี้ย มันเป็นแบบเวลาเราไปตักปลาทองในญี่ปุ่นอะซื้อปลาทองอะเขาก็จะใส่ถุงแบบนี้มาให้ เคยทำไปให้เพื่อนแล้วบอกอะไรอะเหมือนถุงปลาทองเลย <laughs> แต่ว่าเป็นกะเพรานะคะ เป็นถุงแกงแบบบ้านเราค่ะ เวลาจะทำนาเบะนะคะ เราก็จะเตรียมผักไปตรงนี้ก่อน จะได้ไม่ต้องไปเปลืองแก๊สมากนะคะ น้ำซุปนะคะก็จะปรุงรสด้วยชิโรดาชินะคะ แล้วก็เป็นดาชิแพ็คค่ะ น้ำซุปก็จะหอมปลาแห้งนะคะ เป็นรสชาติอ่อนๆค่ะ เวลาทานก็จิ้มกับปอนสึอีกทีนะคะ มื้อค่ำวันนี้นะคะ ที่พี่โอกิ request ก็จะเป็นชาบูชาบูนะคะ วันนี้เน้นเป็นเนื้อหมูเต็มๆเลยนะคะ เป็น3ชั้นสไลด์นะคะ จะเป็นแบบ3ชั้น แล้วก็ของป้าป้าจะเป็นเนื้อ roast นะคะ วินเนอร์นะคะ ฮอทดอก แล้วก็ผัก เราจะเตรียมผักกับน้ำซุปมาเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สตรงนี้นานนะคะ
และถ้าใครอยากทำอาหารญี่ปุ่นแบบง่ายๆเป็นเนี่ย ตอนนี้บ้านนากาชิมะเปิดคลาสสอนออนไลน์ด้วยนะคะ เรียนเป็นคลิปวิดีโอในกลุ่มปิด Facebook ค่ะ จะมีคลิปวิดีโอที่มีขั้นตอนการทำทุกขั้นตอนอธิบายอย่างละเอียดช้าๆนะคะ คลาสเรียนตอนนี้มีทั้งหมด 7 คลาสเรียนแล้วนะคะ ในแต่ละคลาสเรียนเนี่ยก็มีเมนูหลากหลาย ทั้งหมดรวมกันแล้วก็เกือบ100เมนูเลยค่ะ คลาสเรียนของมาม่านะคะ สมัครเรียนแค่ครั้งเดียวไม่มีวันหมดอายุนะคะ เข้าไปเรียนรู้จดสูตรได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ นักเรียนทั้ง 7 คลาสนะคะ รวมๆกันแล้วก็ 1,000 กว่าคนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปสมัครเรียนกันได้เลยค่ะ ที่ line @nakashima.home นะคะ และโปรตอนนี้นะคะจากราคาเต็ม 999 บาท ลดเหลือ 666 บาท แถมยังสมัคร 2 ฟรีอีก 1 คลาสนะคะ รีบเข้าไปสมัครเรียนกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้ข้าวพี่โอกิก็จะเยอะกว่าของป้าป้าแล้วนะคะ อันนี้ของอิโตะ ของมาม่าไม่ทานข้าวนะคะ จะทานแต่ชาบูชาบูค่ะ ตอนนี้น้ำยังไม่เดือดนะคะ ยังไม่ได้เอาหมูลง เอาผักให้เด็กๆทานก่อน
อร่อยมากค่ะ
ผักก็อร่อยเหรอครับ ภาษาไทยเนี่ยใส่ผักครับลูก
ผักอร่อยมากค่ะ
ผักอร่อยเหรอครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผักอร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ
ไหนกินสิ โอ้ผักนิ่มแล้วยังลูก นิ่มแล้วเนาะ
มา
โอ้ <laughs> กินข้าว
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของบ้านนากาชิมะนะคะ ยังไงถ้าคิดถึงกันก็คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย